ตอนที่หลวงพ่อมาเนี่ยอุโบสถเนี่ย มันเป็นรูปร่างยังไงอะพ่อ
ไม่มี
ฮะ
อุโบสถ
ไม่มี
ไม่มี มีแต่พระประธานครึ่งองค์
อ่าฮะ
สังกะสีคลุมแล้วครึ่งองค์อยู่ในดิน อยู่ในหลุมเลย
อ่าฮะ
ก็อัญเชิญท่านขึ้นมา อัญเชิญท่านขึ้นมาแล้วเห็นว่าวัดเราไม่มี
อ๋อไม่มีโบสถ์
โบสถ์ไม่มีอะไรก็ทำแล้วสิ่งที่เป็นกำลังให้ทำก็คือเมื่อถางป่าไปเนี่ยก็เจอ กับ ลูกนิมิตแค่นั้นเอง9ลูกครบสมบูรณ์
แสดงว่าเป็นโบสถ์เก่า
เป็นโบสถ์เก่า
อันนี้เราสร้างทับโบสถ์เก่านั่นแหละ
ใช่ สร้างทุกโบสถ์เก่า
อ๋อ ก็เหลือแต่พระ
ครับ
นะหลวงพ่อก็เอาพระขึ้นมาแล้วบูรณะพระ
อัญเชิญท่านขึ้นมาบูรณะ
บูรณะ
แล้วกรมศิลปากรก็ บอกเราว่า พระพุทธรูปอันเนี้ย เป็นสมัยสุโขทัย
สุโขทัย อ๋อเป็นเนื้ออะไรฮะ
เป็นเนื้อปูน
เนื้อปูน
สมัยก่อนเราต้องเข้าใจนะ
ครับ
อันนี้เพิ่งถาม นักโบราณคดีเนี่ยเพิ่งรู้
ครับ
ว่า พระพุทธรูปองค์ประธาน ของวัดใดก็ตามแต่ หนึ่ง ก่ออิฐถือปูน
ครับ
สองแกะด้วยปูนแกะด้วยหิน
ครับ
เขาจะไม่นิยมทำด้วยสำริดถ้าสำริดนี่เป็นรองๆแสดงว่าในสมัยก่อนพวกสำริดพวกอะไรเนี่ยเยอะ
อืม
เขาก็เลยไม่ถือว่าตัวนั้นเป็นสำคัญเขาจะถือพวกก่ออิฐถือปูนเขาบอกว่าเป็นของเก่ากว่า
อ๋ออืมอืมอืม
เขาบอกมาอย่างนี้ก็เลยเราก็แปลกใจ
อ่าฮะฮะฮะ
ว่ามันเป็นอย่างนี้เนาะโอ้เราถึงไม่น่าว่าเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่
อ๋อ อ๋อ อ๋อนะหน้าตักประมาณเท่าไหร่หลวงพ่อที่
หน้าตักนี้2 เมตร 96 เซน
โอ้ก็ถือว่าใหญ่เนาะ
ใหญ่
โอ้หลวงพ่อได้บูรณะตกแต่ง เขาโครงยังอยู่ของเดิมใช่ไหมพ่อ
ไม่เคยบูรณะสิ่งเหล่านี้เลยมีแต่ไปขัดแล้วก็พ่นสีเคลือบเพื่อให้มันดีมันงามขึ้นแล้วก็เพื่อที่จะในอนาคตปิดทอง
อ๋อนะส่วนอื่นเราไม่ได้ไปแตะต้องเขา
ส่วนอื่นเราไม่ได้ไปแต่ต้อง
ก็เพียงแต่ว่าอัญเชิญขึ้นมา
อัญเชิญขึ้นมา
แล้วตอนหลวงพ่อทำโบสถ์เนี่ยหลวงพ่อต้องย้ายออกมาหรือว่าอยู่ตรงนั้นเลย
อยู่ตรงนั้นเลย
อยู่ตรงนั้นเลย
ยกขึ้นก็ขยับมานิดหน่อยไม่เอาออกจากอุโบสถเลยเพราะโบราณเขาถือนะ
อ๋อ อ่ะ เหรอฮะ
โบราณทางอีสานท่านถือว่าพระประธานองค์ใหญ่เนี่ยห้ามบอกท่านอยู่ในอุโบสถห้ามขับเคลื่อนออกจากอุโบสถ
โอ้โอ้เพราะผมเห็นผมไปบางที่เขาสร้าง
ถือมาก
โบสถ์เนี่ย แล้วต้องสร้างให้เสร็จก่อนที่จะเอาพระเข้า
ครับ
แต่บางที่เนี่ยเขานะในปัจจุบันนะพอพระองค์ใหญ่อะมันจะเข้าไม่ได้ไง
ใช่
ใช่ไหมแต่ว่าทางนั้นเขาบอกว่า ต้องสร้างโบสถ์ให้เสร็จก่อนจะเอียงเข้าหรืออะไรเข้าก็ได้แต่ให้โบสถ์เสร็จก่อน อย่างนี้เนี่ยพระอยู่ตรงนั้น
ใช่
ก็เท่ากับอยู่ในโบสถ์อยู่แล้ว
อยู่ในโบสถ์แล้วห้ามขยับออก
ห้ามขยับออก
ครับจากบริเวณโบสถ์
อ๋อ
เพราะโบสถ์ตรงนี้นะ
ครับ
มันถ้าพูดตามที่เรามองเห็น
อืม
กรมศิลปากรมาขุดเนี่ย
ครับ
มุมหนึ่ง
ครับ อืม
เจอ
อืม
ฐาน
ครับ
แท่นใบเสมา
ครับ
ทำให้รู้ว่าตรงนี้เป็นอุโบสถ
อืม ครับ
ในสมัยสุโขทัย
ครับ อืม
ในสมัยสุโขทัย
ครับ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าที่เราสร้างอยู่เนี่ย
อืม
หลังนี้เป็นหลังที่3ในจุดเดียวกัน
ครับ ครับ
ในสมัยอดีตเจ้าวาดคือหลวงพ่อพระครูสังฆรักษ์สมพงษ์
อืม
วคุโนเนี่ย
ครับ
ก็สร้างพื้นที่ตรงนั้น
ครับ
นะถามว่ารู้ได้ยังไง
อืม
เห็นประตูทางเข้า
อ๋อ
เห็นประตูกำแพงแก้วเข้า
ครับครับ
ตรงนั้นเองก็เลยได้รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น
อืม อ๋ออืมฮะฮะแล้วมีคนบอกไหมว่าพระพุทธรูปองค์นี้ท่านมีนามว่าอย่างงู้นอย่างนี้
อ๋อหลวงพ่อ สมเด็จสังฆราชเป็นคนตั้งชื่อให้นะ เป็นเมตตาเรา
ตอน ที่เจอตอนแรก
ไม่มีใครตั้งชื่อพระอาจารย์ก็เลยตั้งชื่อว่าหลวงพ่อโต
อ๋อนะฮะตอนนั้นก็ ถวายพระนามท่านไปก่อน
เราตั้งชื่อว่าหลวงพ่อโตเพราะเห็นองค์ใหญ่ลักษณะสวยงามใช้คำว่า
อ่า
กล้าพูดได้เต็มปากว่าในเพชรบูรณ์เนี่ยเป็นพระพุทธรูป ก่ออิฐถือปูนที่สวยงามที่สุด
โอ
ใช้คำว่าสว้ยงามที่สุดในเพชรบูรณ์นะแต่ไม่กล้าพูดที่อื่น
อ่า อ่าฮะ
และเป็นพระสมัยเดียวกันสวยงามจนเหมือนกับโลหะเลย
อืม
จนเหมือนกับเนื้อโลหะเลย
ครับ
เนี่ยมันทำให้เรา
อืม
เกิดศรัทธาในองค์ท่านแล้วก็ทำ
อืม
อุโบสถขึ้นมา
แล้วพระนามเนี่ย ถวายแล้วโดยสมเด็จพระสังฆราชเหรอฮะ
สมเด็จสังฆราชถวาย
เอาชื่อนาม
ชื่อว่าพระพุทธวชิระมุนีนาถ
โอ้พระพุทธวชิระ
วชิระมุนีนาถ
มุนีนาถ
นะครับได้รับความอนุเคราะห์รับความเมตตาจากผู้ช่วยเจ้าวาด วัดบรมนิวาส
โอ
กรุงเทพ้
นะฮะอ๋อ
ท่านเป็นคนเดินเรื่องให้
อ๋อก็อันนี้เป็นพระนามอย่างเป็นทางการ
พระนามอย่างเป็นทางการเลย
แต่ว่าถ้าทั่วๆไปก็หลวงพ่อโต
หลวงพ่อโต ทุกคนก็เรียกว่าหลวงพ่อโต
หลวงพ่อโตนะฮะเคยมีงานจัดงานฉลององค์ท่านไปหรือยังฮะ
ยังไม่ได้จัดฉลองเขาความพร้อมยังไม่มีแต่ว่าเราก็จะมีการเปลี่ยน
ยัง อ๋อฮะ อืม
ผ้า
ครับ
ห่มให้กับ หลวงพ่อโตทุกปี
ทุกปี
วันที่15เวลาบ่ายโมงทุกปี
โอ้โหกำหนดไว้เลย
กำหนดไว้เลย
15 เดือน
เมษา
เมษาเวลาบ่ายโมงด้วย
เวลาบ่ายโมงระบุ
เวลาอื่นไม่ได้ฮะ
ไม่ได้
เหรอ
เราระบุเลยบ่ายโมง
บ่ายโมง
เพราะเราอัญเชิญท่านขึ้นตอนนั้น
อ๋อเอาเวลาที่อัญเชิญขึ้น
ใช่เอาเวลาที่เราอัญเชิญขึ้นให้ตอนนั้นเวลาบ่ายโมง
อือฮึ ครับ อือฮึ อือฮึ
สำหรับผ้าเนี่ย เราไม่ได้เลือก สมมุติว่าใครก็ตามแต่บอกว่าผมเป็นเจ้าภาพนะ
ครับ
คุณทำผ้ามาเลย
อืม
อยู่ที่ กำลังทรัพย์ของคุณมีเท่าไหร่
ครับ
คุณมีน้อยแสดงว่าปีนั้นบารมีหลวงพ่อก็ห่มสภาพอย่างนั้น
อืม
ก็เหมือนกับเรา
อ่าฮะ
ไม่ใช่ว่าอู้ต้องทำไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้เพราะองค์เทวดาที่อยู่ตรงนั้น
โอ้ โอ้
ท่านก็คงเลือก
โอ้
ท่านเลือกเองแหละ
เอาความเหมาะสม
เอาความเหมาะสม
ถ้าปีนั้นเศรษฐกิจดี
ก็ของดีได้ของดีมาครับ
ของดี ผมของดี
ผมของดี
ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีก็ลดลงมาหน่อย
ลดลงมาหน่อย
โอ
มัน้เป็นอย่างนี้ทุกปีนะพี่อนุชา
อืม
ไม่ได้ไปบอกใคร
ครับ
บอกแต่หลวงพ่อวันที่15เนี่ย จะห่มผ้าแล้วนะ
อือฮึ
ยังไม่มีเจ้าภาพมาเลย
อืม
พูดแค่นั้นอะ
ครับ
ไม่เกิน2 วัน
เจ้าภาพมา
เจ้าภาพมาฮัลโหลพระอาจารย์ปีนี้มีเจ้าภาพยัง
อ๋อ อ๋อฮะ
ยังไม่มีโยม
โอ้
เดี๋ยวผมเป็นเจ้าภาพเลยครับ
อ๋อ โอ้
เนี่ยเขาเพิ่งเอาผ้ามาให้เมื่อวานเนี่ยเขาบอกวันก่อน
ครับ ฮะ
เวลา2 วัน วันที่10แล้วอะยังไม่มีเจ้าภาพเลยพี่อนุชาคิดดูดิ
อ๋อยังไม่มีเลย
ไม่มีเขาบอกหลวงพ่อไม่มีเจ้าภาพนะทำยังไงเนี่ย
อ่าฮะ
ปีนี้หลวงพ่อนี่จะ
อืม
ถ้าไม่มีเจ้าภาพเนี่ยเอาผ้าเก่ามาห่มนะหลวงพ่อ
โอ้
ไปบอกกับท่านอย่างนั้น
ครับ
ประมาณทัก วันกว่าๆ2 วันมั้ง
อืม
โทรมาเลยโยมโทรมาอาจารย์มีเจ้าภาพไหม
อืม
ยังไม่มี
ครับ
เดี๋ยวผมเป็นเจ้าภาพให้ในปีนี้
โอ้ได้เจ้าภาพเลย
ได้เจ้าภาพเลย
อืมห่มผ้า
ห่มผ้า
เอาผ้ามาเขา
เอาผ้ามาแล้วก็เปลี่ยนผ้าท่าน
เปลี่ยนผ้าอืมแล้วแบบนี้เราจะ มี ระยะในการเปลี่ยนไหมถ้าเกิดว่ามีเนี่ยคนดูกันเยอะหรืออะไรเยอะเนี่ยอยากจะห่มบ้างอะไรบ้างจะทำไงพ่อ
คือต้องโทรมาบอก
อือฮึ
ว่าผมจะเป็นเจ้าภาพนะ
อือฮึ
อย่ารับใครนะ
อืม
แต่ต้องคุยกันจริงๆมาจริงๆนะ
ปีละครั้ง
ปีละครั้ง
โอ้โห
ผ้าทั้งหมด
เออ
4 ผืน
อ่าฮะ อืม
ผ้า4 ผืนคือหลวงพ่อโตองค์หนึ่ง
ครับ
แล้วหลวงพ่อจำลองหลวงพ่อพุทธมหาธรรม พระพุทธรัตโนภาสองค์หนึ่ง
อือฮึ
แล้วก็ โมคคัลลานะสารีบุตรอีก 2 องค์
อืม
4 ผืน
สององค์ สี่ผืน
แค่นั้นเอง
แค่นั้น
ถ้ารับหมดเลยเราจะไม่รับเงิน
อ๋อ
ไม่เอาเงิน
อ๋อ
เอาเฉพาะผ้าก็คือห่มผ้าให้ท่านเราไม่ต้องการ ใช้คำว่าพูดตรงๆคือ เอาท่านไปบอกบุญต่อเนื่องไม่เอา
อ๋อคือหลวงพ่อ อยากจะได้เป็นผ้าจริงๆไม่อยากจะได้มาเป็นปัจจัยแล้วก็เอาไปซื้อเองอะไรเองไม่เอา
เป็นผ้าจริงๆ ไม่เอา
อ๋อ
คือถามว่าทำไม
อืม
มันมองในมุมแบบชาวบ้านก่อน
ครับ
สมมุติว่า ผ้าผืนนี้ ราคา 500โยมเขาถวายมา600 เขารู้ราคาอีก100
ครับ ครับ
นึงแสดงว่าอาจารย์
อืม
เอาเข้ากระเป๋าหรือเปล่า
อ๋อ
มีความคิดได้หลายทาง
อ๋อ หลวงพ่อก็พยายามแสดงความบริสุทธิ์ใจว่างั้น
ใช่คือคุณเอาพระมาเลยจะยังไงก็แล้วแต่พระที่คุณเอามาไม่รู้
อืม
ไม่ต้องมาถามราคา
ครับ
คุณหามา
หามา
เราบอกขนาดว่า5 เมตรนะ
อ่าฮะ
5 เมตรนะ2 เมตรนะแค่นั้นเอง
ครับ ครับ อืม
แล้วคุณก็หามา
อืม
คุณมีทรัพย์มีพรรคพวกมีอะไรก็แล้วแต่
อืม
เราไม่รับรู้ในส่วนนี้
ครับ
เราต้องการแค่ผ้ามาเพื่อให้หลวงพ่อได้ห่ม
อืม
เปลี่ยนผ้าในช่วงสงกรานต์
อืม